แม่ลูกเล่นกันอืม เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอืม แม่ลูกเล่นกันนะคะ ไอ้โกโน่เรามา โกโน่เรามา เออเรามาเล่นกับมามามีแล้ว เนี่ยมามีมามีครับเงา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  เรามาแล้ว อยู่กันนี้ปลอดภัยจากพี่หมีนะคะ โอ้สวยจังเลยเนี่ยสามสีสองตัว น้องเปิดตัวสองตัวตัวนึงหายไปไหนตัวนึงสีดำ ตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้สวยมากเลยอืม อืมนะคะ อ่ะ ดูดนม นะดูดนมหมามีแล้วดูดนมหมามี อืม อืม ทำไหมคะ หลบเร็วหลบหมีเร็ว อย่า พี่หมีเดินมาข้างบนแล้วขึ้นบนบ้านเร็ว ขึ้นบนบ้านเร็ว ยังยังอยู่อีก หลบแล้วหลบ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 พี่หมีแล้ว หมีไปนู่นเลยนะไปไปอย่าไปเลยไป ไป ไปเลย พี่นี่ข้าวข้าวไป ไปเลยนะ ไปอย่ามาจ้องกับแมวอีกไป ไปตัวเหม็นเนี่ยไป ให้อาบนะก็ไม่ยอมอาบเหม็นถึงเลยไป ไป ไป ลงมาแล้วลงมาแล้วพี่หมีไปแล้ว พี่หมีไปแล้วลูก พี่หมีไปแล้วนะครับ พี่หมีไปแล้ว อืม เด็กๆกลัวพี่หมีวิ่งอยู่บนบ้านนู้นนี่ อืม นั่นไงคะอืม ในตัวนี้แหละว่าไงอืม อืม อืมเด็กๆอยู่บนบ้านสวน อืมโอ้ละ พี่หมีนะอยู่ตอนนี้อย่าออกไปนะเดี๋ยวพี่หมีกัดเอาลูก อืม อ่อนอืม อยู่ตอนนี้นะคะอยู่บนบ้านเนี่ย